อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนแฟนๆ มาที่ร้านชื่อว่า Cafe Thief and Bar ซอยเอกมัย 12 เริ่มต้นด้วยเมนู foie gras on toast ตับห่านจากฝรั่งเศส และขนมปัง toast ย่างกับ olive oil ทานกับซอส balsamic ขิง fettuccine beef ragu เนื้อเสือร้องไห้นำเข้าจากออสเตรเลีย ตุ๋นกับไวน์แดง ทานกับเส้น fettuccine gumbo seafood ข้าวกัมโบนุ่มหนึบ มากับซีฟู้ดพรีเมียม Salted Caramel Banana Nutella Pancake ของหวานพิเศษที่ผสมสองชาติ ระหว่างเกาหลีกับอเมริกัน ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะเป็น French cuisine แต่ American Serve ชื่อว่า Cafe Thieves and Bar ลองมาคุยกับหุ้นส่วนร้าน คุณสรวิทย์ปรารมตายจ๋าสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ร้านเธอขโมยอะไรเหรือคะ
ครับ ขโมยหัวใจครับผม
นี่ขโมยหัวใจแฟนๆที่มาแล้วติดอกติดใจ มาถึงด้านล่างก็จะเป็นคาเฟ่ข้างบนเป็นบาร์ไปเมนูแรกเลย
เมนูแรกของเรานะครับก็จะเป็น foie gras on toast นะครับตัว foie gras เนี่ยเรานำเข้าจากฝรั่งเศส แล้วก็ย่างแบบ medium ส่วนตัว
ค่ะ
toast เนี่ยจะย่างบน olive oil ครับเราเสิร์ฟคู่กับซอสซาลซ่าซาซามิขิงครับแล้วก็กัดด้วยตัวของ
ค่ะ
rocket ป่า
ไปเมนูที่สองของ Cafe Tips and Bar
จะเป็น fettuccine beef ragu ก็จะเป็นเนื้อเสือร้องไห้ออสเตรเลียครับที่เรานำมาย่างแล้วตุ๋นกับไวน์แดงในหม้อความดันสูงวันหนึ่งเลยครับผม
ไปเมนูที่สามสิจ๊ะ
ครับ คือ gumbo seafood นะครับกัมโบเนี่ยจะเป็นเนื้อไก่ย่างที่ตุ๋นกับผักต่างๆ
จ้ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น spicy cajun นะครับแล้วก็ rock นะครับแล้วก็เสิร์ฟด้วยพร้อมกับซีฟู้ดครับผม
น้ำซอสเป็นอะไรจ๊ะ
น้ำซอสนี่เป็นน้ำซอสตุ๋นของเราสูตรพิเศษครับ
ยังไม่จบไปอะไรต่อคะ
ต่อไปก็จะเป็น salted caramel banana Nutella pancake ครับ เป็นแพนเค้กนะครับที่ผสมผสานระหว่างสไตล์อเมริกันแล้วก็เกาหลีครับ
ค่ะ
จะได้ความหอมของแพนเค้กอเมริกันนะครับ แล้วก็ความนุ่มของเกาหลีครับ ก็จะเป็นสไตล์ที่ค่อนข้างลงตัวเลยครับ
ค่ะ มาอีกหนึ่งอัน
ตัวนี้นะครับเป็นไฮไลท์เลยครับของร้านก็เป็น Freeze Frozen Yogurt นะครับ จะเป็นโยเกิร์ต
ค่ะ
Homemade Soft Serve นะครับที่มีความหวานและความเปรี้ยวที่ลงตัวนะครับ
ค่ะ
เสิร์ฟคู่กับผลไม้และพวกกราโนล่าครับ
ค่ะ หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษที่ Cafe Tips and Bar เอกมัย 12 เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Cafe Thief and Bar ตั้งอยู่ที่ซอยเอกมัย 12 ตรงไป 200 เมตร ร้านอยู่ขวามือติดถนน ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ช่วงนี้นะคะอร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้าน Cafe Tips and Bar เอกมัยซอย 12 มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS บ้างคะคุณต่าย
สำหรับคุณลูกค้า AIS นะครับรับส่วนลดค่าอาหารไปเลยครับ 10%นะครับเมื่อรับประทานที่ร้านสั่งกลับบ้านหรือ Delivery นะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กันยายน 2565 ครับ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ